มินนี่เจ้าแม่เว็บพนันคือใคร สาวสวยที่มีภาพร้องเพลงกับบิ๊กโจ๊ก จากกรณีข่าวใหญ่เช้านี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจ ซึ่งสืบเนื่องมาจากปฏิบัติการของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ และคอมมานโดทำการตรวจค้นเป้าหมายรวม สามสิบ จุดในพื้นที่ หก จังหวัดพร้อมทั้งสามารถจับกุมแก๊งพนันออนไลน์หมายจับ สิบเอ็ด ผู้ต้องหามีทั้งพลเรือนตำรวจโดยหนึ่งในจุดที่บุกค้นคือบ้านของบิ๊กโจ๊กย่านวิภาวดี นอกจากการบุกค้นดังกล่าวยังมีการปล่อยคลิปบิ๊กโจ๊กที่ร้องเพลงคู่กับมินนี่ สาวสวยซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าแม่เว็บพนัน ซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกับบอสตานประธานทีมฟุตบอลไทยลีกที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ พี ซี ที บุกจับเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกหก ที่บ้านพ่อตาในอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาหลังตรวจสอบพบเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์และฟอกเงิน ซึ่งบิ๊กโจ๊กปฏิเสธว่าไม่รู้จักและไม่มีช่องทางติดต่อใดๆกับผู้หญิงคนนี้ แต่ที่มีภาพปล่อยออกมาเป็นการเจตนาดิสเครดิตตนจัดงานเลี้ยงให้ลูกน้อง แต่ไม่ได้รู้ว่าใครจะพาใครมาบ้าง ตนเป็นคนเข้าถึงง่ายการจะมีภาพที่ใครเข้ามาอยู่ร่วมเฟรมจึงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักผู้หญิงชื่อมินนี่แน่นอน สำหรับมินนี่หรือนางสาวสุชานันท์หรือนางสาวธนัยนันท์เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกหก ที่ผ่านมาพร้อมกับผู้ต้องหาอีกสองคนโดยถูกจับกุมพร้อมยึดของกลางสมุดบัญชีธนาคารพาณิชย์ต่างๆ หนึ่งร้อย รายการบัตรอิเล็กทรอนิกส์กว่า ห้าสิบห้า ใบโทรศัพท์มือถือจำนวน สามสิบ เครื่องเงินสด เก้าแสนสองหมื่น บาท คอมพิวเตอร์ ไอแพด และเครื่องรับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตหลายรายการพบเงินหมุนเวียนกว่าร้อยล้านบาท ขณะที่ตำรวจแปดนายคนสนิทของบิ๊กโจ๊กที่ถูกจับกุมในวันนี้มีหนึ่งคนคือพันตำรวจเอกภาคภูมิรองผบกสสพสี่พัวพันพนันออนไลน์และมีภาพถ่ายรูปคู่แนบชิดกับมินนี่ที่ถูกจับคดีการพนันและฟอกเงินใช้บัญชีม้าพัวพันยาเสพติด